สวัสดีค่ะ พบกับเฌอลีน-เรดาห์อากาศสด จะมารายงานสภาพอากาศให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ อัปเดตพายุบัวลอยได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นเมื่อวานนี้ และเมื่อเวลา 04 นาฬิกาของวันนี้ พายุไต้ฝุ่นบัวลอยได้เข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองดานังประเทศเวียดนาม ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 170 กิโลเมตร มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 29 กันยายน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ จากอิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้ในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคอีสานตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรง ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ตามแนวขอบของพายุ รวมถึงด้านรับมรสุมในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายนนี้ สภาพอากาศภายในวันนี้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส
สวัสดีค่ะพบกับเฌอลีน-เรดาห์อากาศสด
อุณหภูมิสูงสุด
จะมารายงานสภาพอากาศให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ
31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา
อัปเดตพายุบัวลอยได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นเมื่อวานนี้
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร
และเมื่อเวลา 04 นาฬิกาของวันนี้
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร
พายุไต้ฝุ่นบัวลอยได้เข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองดานังประเทศเวียดนาม
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 170 กิโลเมตรมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อย
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บริเวณจังหวัดระนอง
คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 29 กันยายน
พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล
หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ
อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส
จากอิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้ในช่วงวันที่
อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส
28 ถึง 30 กันยายน
ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา
ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภาคกลางตอนบน
ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร
และภาคอีสานตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่
ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
ตามแนวขอบของพายุ
2 เมตร
รวมถึงด้านรับมรสุมในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด
และฝนที่ตกสะสม
24-26 องศาเซลเซียส
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
อุณหภูมิสูงสุด
น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง
31-32 องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง
โดยรวมแล้วช่วงนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะและขอขอบคุณผู้ติดตามช่องเฌอลีน- เรดาห์อากาศสดด้วยนะคะ
ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง
หากเพื่อนๆพี่น้องต้องการรับข้อมูลข่าวสารต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
กดติดตามไว้นะคะ ทางช่องมีเรดาร์สดของสภาพอากาศในแต่ละช่วงเวลาของวัน
2 เมตร
ลงไว้ให้พี่น้องได้ทราบในวิดีโอสั้นค่ะ
ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณ